ดูตากข้าวนะคะ วันนี้นะคะ หลังจากเราเกี่ยวมาแล้ว เราก็จะมาตากแดดนะคะทุกคน มาตากแดดเพื่อเราจะได้เก็บเอาไว้กินได้นานๆ นะคะ แล้วก็จะเอาข้าวมาใส่นี่แหละ คูแย่งสีเขียวๆ เนาะ แย่งไหม แย่ง เราเรียกแย่งเนาะ ดางสีเขียวๆ นี่เราก็จะเอาข้าวมาเทใส่ ข้าวเทใส่แล้วเราก็จะมาเขี่ยๆ ตากให้มันบางๆ นะคะทุกคน ตากไว้สักสองสามแดดเนาะ เราถึงจะเอาไปเก็บเนาะ จะเก็บไว้กินด้วยทุกคน กินแล้วด้วยแล้วก็ขายด้วยค่ะ วันนี้ก็เจ้านางก็มีพี่สะใภ้เนาะ มาช่วยตากนะคะทุกคน วันนี้ก็แดดก็ดีหน่อยเนาะ ร้อนมั่ง มีร้อนมีลมค่ะ นี่ อันนี้ก็คือเป็นข้าวเจ้านะคะ เจ้านางพามาชมนะคะ นี่ก็คือการตากข้าว เราก็ต้องเขี่ยค่ะ เขี่ย เขี่ย แต่ว่าให้ข้างล่างขึ้นมาข้างบนอะไรอย่างเงี้ย เราก็จะต้องเขี่ยแบบ ก็แล้วแต่ทุกคนเวลาเขี่ย ไม่จำเป็นว่าจะต้องเขี่ยบ่อยๆ ไหมอะไรอย่างนี้ แต่เราก็ต้องให้เวลาที่แบบว่า ตากก็ตากบางๆ ทุกคน เพื่อจะได้เสร็จเร็วๆ เนาะ จะแห้งเร็วๆ เนี่ย เราก็จะเขี่ยไปเรื่อยๆ พอได้สักพักหนึ่งเราก็กลับมาเขี่ยอีก ให้ข้างบนขึ้น ให้ข้างล่างขึ้นมาข้างบนอะไรอย่างเงี้ย ข้าวจะได้แห้งดีนะคะ ถ้าเกิดว่าเราตากไม่ได้ทุกคน ข้าวก็จะขึ้นรา แล้วก็จะทานไม่อร่อยนะคะ วันนี้เจ้านางก็พามาตากข้าวเนาะ ชมการตากข้าวนะทุกคน เขี่ยไปเรื่อยๆ เนาะ แดดก็แรง แดดก็แรงแรง
มากวาดเธอได้ค่ะ โอ้ย มันจะตก ไม่ได้เสียอย่างเขา
เพราะว่าเวลาเอารถเกี่ยวเนาะ เขามาเทก็จะเทไว้เป็นกอง แต่เราก็มาเขี่ยๆ ออกเนาะทุกคน ให้มันบางๆ อะไรอย่างเงี้ย ก็ทำอยู่อย่างนี้แหละทุกคนทั้งวัน ไม่ใช่ว่าเป็นชาวนาแล้วจะง่ายเนาะทุกคน มันก็ไม่ง่ายแล้วก็ไม่ยากเนาะ มันก็เป็นวิถีชีวิตบ้านๆ ของเราเนาะ นี่ก็คือการตากข้าวนะคะทุกคน ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์ให้เจ้านางด้วยนะคะ ช่วยกดไลค์ให้เจ้านางด้วยนะคะ นี่ อันนี้ก็คือข้าวของเรา